นะครับวิ่งตรงๆมา นะครับให้กระจกมองข้างนะครับตรงประตูนะครับ โค้งมาครับถอยมาเรื่อยๆครับผมอ่าฮะ แล้วดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับเห็นป้ายทะเบียนหรือยังนะครับ เห็นป้ายทะเบียนหรือยังถ้าเห็นแล้วคือรถตรงครับผม หนึ่งรอบสองรอบครับเยี่ยมครับแล้วถอยมาตรงๆครับผม อ่าฮะถอยตรงๆมา ดูกระจกมองข้างครับ พ้นไหมถ้าพ้นถอยมาครับ ถอยมาเรื่อยๆครับ ถอยมาเรื่อยๆครับอ่าฮะ ถอยมาแล้วได้ position หรือยัง อ่าได้แล้วหมุนครับอ่าฮะ ใช่ครับหมุนให้หมดครับแล้วไหลมาเรื่อยๆครับ ไหลมาเรื่อยๆครับผมไหลมาเรื่อยๆครับ ไหลมา รอรถขนานครับ ขนานหรือยังขนานแล้วหยุดครับแล้วคือล้อตรงอ่าฮะเรียบร้อยครับอ่า อ่าเยี่ยมมากๆครับผมสวยงามครับผม อ่ะมาดูกันอีกรอบหนึ่งครับผมนะครับวิ่งตรงมา ชิดขวานิดๆนะครับแต่อย่าชิดมากนะครับเวลาถอยมันจะลำบาก นะครับ วิ่งตรงมาครับ รถเราเป็นรถเล็กนะครับเพื่อนๆครับเวลาเป็นรถเพื่อนๆเป็นรถเล็กสวิฟ ยาริสนะครับคันเล็กๆนะ นะครับวิ่งตรงมาให้กระจกมองข้างอยู่ตรงกลางประตูรถที่เป็นรถกระบะนะอ่าฮะ พอได้แล้วปุ๊บใส่เกียร์ถอยหลัง อ่าแล้วถอยมาครับ นักเรียนคล่องแล้วไม่ต้องบอกแล้วนะครับดูครับเห็นป้ายทะเบียนหรือยังนะครับเห็นหรือยัง
เห็นแล้ว
เห็นแล้วอยู่รถคือล้อตรงหนึ่งรอบสองรอบ ใส่เกียร์ถอยหลังถอยมาตรงๆมันถอยหลังอยู่แล้วพี่ตั้มอ่ะถอยมาครับรอนะครับ รอนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยอาจจะเบียดมากๆนะครับต้องรอนะถอยมาตรงๆก่อนนะครับเพราะพื้นที่มันแคบจริงๆครับนี่เบียด เบียดมากๆเลยนะครับถ้าเราตอนนี้ถ้าเราหมุน ถ้าเราหมุนอ่าซ้ายเลยนี่น่าจะเบียดนะครับเราต้องถอยมาก่อนครับนะฮะ ถอยมาเรื่อยๆครับให้ได้ position ครับอ่าฮะได้หรือยัง ได้แล้วหมุนให้หมดครับ พอหมุนแล้วหมดแล้วปล่อยไหลมาครับอ่ารอครับผมปึ๊บแล้วคราวนี้เราก็รอดูครับว่าเราขนานหรือยังนะครับถอยมาด้านหน้าพ้นแน่นอนครับพอได้ position แล้วครับรอว่าละว่าเราอยู่ในแนวเดียวหรือยังถ้าได้แล้วหยุดรถครับ แล้วหนึ่งรอบสองรอบครับ อ่าฮะแล้วใส่เกียร์ พี ดึงเบรกมือครับอือฮึ ปึ๊บอ่าเรียบร้อยครับผมเยี่ยมมากๆครับ สุดยอดครับ
รถรถก็เห็นป้ายเขาไม่กล้าไป
<laughs> เออมันแคบนะครับเขาไม่กล้าไปเพราะว่าเขาเห็นป้ายด้านหลังนะครับมือใหม่เขาก็ต้องรอให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยว เขาไม่มั่นใจอ่ะเรียบร้อยครับสัมภาษณ์นิดนึงครับผม
ค่ะ
ทำไมมาเรียกเรียนกับพี่ตั้มครับ
ดูคลิปมาเยอะแล้วก็คือจริงๆคัดมานานมากเลย <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วกลัวค่ะแล้วก็พี่ตั้มบอก
คัดสรร
บอกบอกทีละ step อะไรเงี้ยคือคือชอบชอบแบบนี้แล้วก็
อืม
คือจริงๆดูคลิปพี่ตั้มแล้วเอาไปลองทำเองมันก็มันก็มีหลายคลิปที่เราทำแล้วเราทำได้อะ
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็
อืม
นั่นแหละ แต่จริงๆแล้วหาตามหามานานมาก
<laughs> นานมาก
ใช่ค่ะ
อืมแล้วเราก็ได้เจอกันนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วหรือหรือเราเป็นคนสมองช้าหรือเปล่าไม่รู้อะเพราะพี่ตั้มได้บอกทีละ
อืม
step เลย
อ่า
อ่ะอย่างนี้นะอย่างนี้นะรอบรอบเดียวไม่เข้าหัวมีสองรอบมีสามรอบ <laughs> ใช่ค่ะขึ้นพวงมาลัยขึ้นพวงมาลัย
อ่าฮะ อืม
<laughs> อันนี้อันนี้ปัญหาเลยนะคะ
<laughs>
ล้อตรงเนี่ย
อืมแต่ว่าก็เริ่มคล่องเลยนะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ ให้ดาวครูตั้มหน่อยนะครับห้าดาวเต็มห้าดาวนะครับ
โอ้ให้ห้าดาวเลยค่ะ
ให้ห้าดาวเต็มเลย
ให้ล้านไลค์ <laughs> เอาจริงๆเอาจริงๆเพราะว่าไม่คิดว่าแบบเฮ้ยจะทำได้เร็วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยที่เหลือก็คืออยู่ที่ความขยันแล้วล่ะ
ให้ล้านไลค์เลยนะ <laughs> อืม อืม อ่าคือคือคือตอนนี้ได้หมดแล้วนะครับก็คือพา
<laughs> ค่ะ
เมื่อวานพาไป สระบุรี วิ่งออกต่างจังหวัดแซงซ้ายแซงขวาเปลี่ยนเลนได้สบายๆวันนี้เราก็มาถอยเข้าซองกันก็เรียบร้อยครับได้เรียบร้อยแล้วอ่าอันนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับใครดูคลิปนี้แล้วชอบฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้ผมแล้วก็กดไลค์ให้นักเรียนท่านนี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจก็เป็นกำลังใจให้นักเรียนท่านอื่นด้วยนะครับใครที่ไม่กล้าขับรถใครที่ยังไม่มั่นใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็แต่ถ้าใครยังไม่ทุนทรัพย์ไม่พร้อมก็ดูคลิปได้เลยเหมือน นักเรียนท่านนี้ครับดูคลิปแล้วก็ลองไปทำดูก็ได้แต่ว่ามันก็ยังมีคาใจอยู่เหมือนเหมือนแบบมีอะไรที่แบบพี่ตั้มปิดบังไว้หรือเปล่านะครับวันนี้มาเรียนด้วยตัวเองรู้เทคนิคหมดแล้วครับงาคล่องเลยนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
อือฮึ
อ่านะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับใครที่ไปเรียนมานะครับคุณครูไม่ได้สอนอะไรเลยนะครับไปเรียนกลับมาปุ๊บก็ให้ขับรถตรงๆนิ่งๆไม่พาเลี้ยวไม่พาถอยเข้าซองไม่พาวนขึ้นห้างนะครับผมไม่บอกเทคนิคอะไรเลยนะครับก็มาติดต่อเข้ามาครับผมเดี๋ยวผมสอนให้นะครับด้วยเทคนิคส่วนตัวของผมที่ผมคิดค้นขึ้นมาตกตะกอนมาหลายปีนะครับรวบรวมนะครับว่ามือใหม่ต้องทำแบบนี้ถึงจะเข้าใจถึงจะทำได้นะครับผมบอกเทคนิคแล้วมือใหม่สามารถทำตามได้เลยไม่ว่าจะเป็นสวหรือว่าวัยรุ่นนะครับทำตามได้เลยนะครับ ติดต่อเข้ามาผมยินดีสอนอย่างเต็มที่นะครับตามที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับทั้งเบอร์โทรและก็ ไอ ดี ไลน์ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับไว้เรียนด้วยกันนะครับผม